สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง เซเว่น deity วันนี้จะมารีวิวดินสอครับ วันนี้ไปซื้อดินสอมาครับ สามแบบ อ่า ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวให้ดูเฉยๆครับ อ่า เห็นไหมครับ ก็จะมีดินสอนี่ครับ เอช ยู บี สอง บี แล้วก็ดินสอ EE ครับ อ่า เรามาดูว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ อันนี้คือเส้นที่ผมวาดเห็นไหมครับ เอช ยู บี มันจะไม่ค่อยเข้มข้นครับ สอง บี ก็เข้มข้นปานกลาง ส่วน EE เนี่ยเข้มข้นมากครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลงน้ำหนักเท่ากันนะครับ นะ เดี๋ยวจะมารีวิวการใช้ให้ดูครับ เริ่มจากดินสอ เอช ยู บี ครับ นี่ครับ แท่งนี้ ก็คือดินสอที่เราใช้กันทั่วไปนั่นนะครับ ถ้าแรงเงามันจะเป็นยังไงครับ เราดูนะครับ นี่เหมาะสำหรับผมว่าเอาไว้ใช้ร่างโครงสร้างนะครับ ที่เราจะขึ้นแบบอะไรเนี่ย ว่าใช้ดีนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยเป็นประมาณเนี้ยอ่า อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือดินสอ เอช ยู บี ครับ ต่อไปนะครับ จะลองดินสอ สอง บี สอง บี นี่ก็จะเข้มขึ้นมาหน่อยครับ เนี่ย นี้ที่เราเอาไว้ฝนกระดาษคำตอบนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ใช้น้ำหนักเท่ากันนะครับ แรงกดแรงอะไรก็เท่ากัน เห็นไหมครับ สีมันจะเข้มขึ้นมาหน่อย แบบนี้เลยแบบคร่าวๆนะครับ แบบนี้ ก็เริ่มไล่สี ไล่เงาครับ นะครับ น้ำหนักมันจะประมาณนี้นะครับ อ่า โอเคครับ เห็นไหมครับ ต่อไปผมจะมาลองดินสอ อี อี ครับนะแท่งนี้นะครับ สังเกตก็คือไส้ดินสอมันจะใหญ่ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ แบบว่า กดเดียวคือมันเข้มมากนะครับ ดูสิครับ อันนี้ ออกแรงไม่เยอะนะครับ สังเกตก็คือเวลาเราที่เราระบาย หรือแรงเงานะครับ มันจะฝืดๆเหมือนไม่ได้ฝืดครับ เห็นไหมครับ เราเลือกใช้นะครับแต่ผม นี่คือเข้มข้น อ่า เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับ ทั้งสามแบบ อันนี้คือ เอช ยู บี ก็คือ จางสุด สอง บี ก็คือปานกลาง ส่วน อี อี ก็คือเข้ม โอเคครับ